ต่อมา พักก่อน
อย่าไวที่ช้าๆพี่
นี่กับพักด้วยมั้ย เข้ามากินข้าวปมนี่กับพัก แม่งั้นเผลอข้าวเดี๋ยวเลี่ยงแฮนลูกกินมาแล้ว เลือกกินทำเลย จางฮักจางฮักอืม
อืม
ไม่แซ่บเลย อืม
อ้าวมันแซ่บเลยเนาะ
กุ้งกุ้งกุ้ง เห็นพักกัน เบิกมา ว่าจะหนากว่านี้
เห็นอยู่ กูจะกลับไปซื้อนี่อยู่นี่
จะพาไป
หิว
กินกัน นั่นแหละว่าจะบ่ไปงาน มันกูเรื่องกูเลยมากหลาย
จักบาท
จัก
เอาเงินมาแต่ใส่มัน
จัก น้ำเพี้ยมึง ถ้าว่าเขาจะเอาให้ได้หลาย กลุ่มเลย
โอ้ยกูหิวโอ้ย
น้ำจิ้มก็แซ่บ อืมแซ่บ อืมก๋วยเตี๋ยว รอเลย คนกินจุ เงาไปเลยพี่น้องเบิ่งกันเงาไป
ว่ากูบ่ได้ไปซื้อแล้ว
เดี๋ยวพาไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปแรงที่ไหนเนี่ย โอ้โหหาง
โอ้ ย
ไม่ได้กินซ้ำ
อวสานมื้อเย็นมึง
เอามาชานแล้วโอ้ คนก็จะมากเบิ่งนี่แหละ ให้กินด้วยได้กินด้วยได้กิน
มักเบิ่งอยู่แต่ว่าเสียดายทั้งหมูทั้งอิหยัง
ได้กินด้วยได้กินด้วย หมูสับเคียงๆเลยถุงนั้นนี่ถุงนี่เช่าบาท
ขาดทุนไปแล้วสิบบาท
เขาเจ้าขายทึกเถอะ แล้วเขาเจ้าได้ยังน่าจะได้ขาย เบิ่ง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 แบบนี้เนี่ยกินแล้วเนี่ย พี่น้องมาจะข้ามเบิดเนี่ย เบิ่งกันเด้อ จะข้ามเบิดเนี่ย ไปให้เลยสามข้าม ทำที่หนึ่ง อ่าเปล่ามันเร่งรีบ
อ๋อ โอ้ยครับ
No. Could you and me go and have a look? I'll show you what I'm talking about.